ถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของการเมืองไทย หลังเช้านี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที อดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณ ชินวัตร เดินทางกลับประเทศไทยในรอบ สิบเจ็ด ปี โดยมีลูกชายลูกสาวโอ๊ค พานทองแท้ เอมพินทองทา และอุ๊งอิ๊งแพทองธารและมวลชนเสื้อแดงไปรอรับกันอย่างหนาแน่น ที่สนามบินดอนเมือง ขณะที่คนบันเทิงอย่าง มดดำ - คชาภา ตันเจริญ เพื่อนและคนใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตร ก็ได้ไปรอรับที่สนามบินและได้โพสต์คลิปวินาทีที่ ทักษิณ ลงเครื่องบินและโบกมือทักทายผู้ที่มารอต้อนรับ ระบุข้อความในคลิปว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน และรักครอบครัวชินวัตร ด้านร็อกเกอร์ชื่อดัง เสกโลโซ ที่ก่อนหน้านี้ร้องเพลง นานเท่าไหร่ก็รอ ให้กับทักษิณ ล่าสุดได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เอส อี เค โลโซ สั้นๆว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ